ด้อมเกลือพลังเคาะใช่ พลังเคาะมันแบบว่าสุดๆเลย ทุกคนหยุดไปหนึ่งวันได้แบบว่า บริหาร บริหารนิ้วมือกันไหมคะ <laughs> ใส่อีโมจิหลังชื่อ สวัสดีค่ะ ด้อมเกลือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ <laughs> มามาเป็นความหมายเลยเหรอ วันแล้ววันนี้เขามีแมตช์ใหญ่ๆกันไหม ชวนพี่เพชรไลฟ์ <laughs> พี่เพชรพี่เพชรจะเข้าเหรอคะ อ้าววันนี้ทุกคนไม่อยู่กันเลย นึงนะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมทำไมฐิสาถึงไม่เห็น ไม่เห็นพี่บูมเลยหรือว่า หรือว่าแบบ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ไม่ได้เข้า พี่เพชร เอาแสดงว่าพี่เพชรเคยเข้าสิ ด้อมนิวเหรอ รอไปช่วยคุณเทียน อ๋อ ตอนสามทุ่มใช่ไหมคะพี่เพชร เขาแข่งอะไรกันเหรอคะ งั้นหนูขอแบบพูดคุยไปก่อนละกัน หนูจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง แอดไว้แล้วค่ะ แอดไว้แล้ว แว่นสวยตัดที่ไหน จำไม่ได้เลยอะค่ะ ของอะไรก็ไม่รู้หนูขอดูก่อน อืม ฐิสาใส่ก่อน พวกเราจะใส่ตาม สวัสดีค่ะ คุณกนุก แล้วพี่เทียนแข่งแข่งยังไงเหรอคะบูม อ๋อ พี่บูมมาดึกเลยอะ สี่ทุ่มครึ่ง วันนี้หนูไม่แน่ใจเลยว่าหนูอยู่ถึงหรือเปล่า อ๋อคืนพี่บูมได้คืนมาแล้วเหรอ พี่บูมได้คืนมาแล้วเหรอคะ ดีใจกับพี่บูมด้วย ได้คืนวันนี้ โอเคค่ะ ถ้าสมมติว่าหนูอยู่ไม่ถึงพี่บูม ฝากบอกพี่บูมด้วยนะคะว่า <laughs> ได้กลับมาสักที โอ้ เจ็ดวันนานอยู่นะ รุนแรงเนี่ย อ่านว่ากนุกกนิก โอเคค่ะ คุณนิก สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโลก เนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่เทียนก็คือแบบ น่าจะเตรียมอยู่หรือเปล่า ไม่ไม่กล้าไม่กล้าเชิญพี่เทียน เนี่ยค่ะ น่าจะเตรียมเข้าแล้ว แน่เลย ใช่ไหม พี่เพชรรอแวบไปห้องพี่เทียนแล้วแน่ๆเลย เนี่ยแหละค่ะ แป๊บนึงนะคะ เรานั่งเมาไปก่อน ลองจักรแลไหม <laughs> อะไรนะ อืม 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 เดี๋ยววันนี้จะลองตั้งดูนะ เราสรุปกันว่าอะไรดี เราสรุปเป็นชื่ออะไรดี เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้ออก ออกไลฟ์แล้วจะลองไปตั้งดูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่เพชรช่วยพี่เทียนใช่ค่ะ แล้วคือเขาแข่งอะไรกันเหรอ พี่เทียนคือแข่งอะไรเหรอคะ คือเป็นยังไงเหรอ โอเคค่ะ ได้ค่ะ พี่หมูอ้วนโอเคค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ น่าจะบิ๊กแมตช์อ๋อ วันนี้เหรอ เขาดูแบบเหมือนเตรียมจริงจังใช่ไหม ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เขาแบบว่าแข่งแบบ แมตช์ใหญ่กันเยอะจัง อืม Take a photo. มิดก็เยอะนั่นน่ะสิ ทุกคนคะ อันนี้ช่องจริงนะคะ ช่องนี้ไม่ใช่มิดนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าจะอยากขโมยแมวเพื่อน แต่ช่องนี้ไม่ใช่มิดนะคะ ช่องนี้เป็นช่องจริงนะคะ ฝากเคาะใจแท็บๆด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องจริงค่ะทุกคน <laughs> เคาะหัวใจให้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาอีกช่องแล้วอีกช่อง มีอีกช่องด้วยเหรอ มีอีกช่องด้วยเหรอคะ ขอบคุณคุณ ขอบคุณนะคะ คุณมายูนิคอร์น อืม เต้นยังไง <laughs> วันนี้แบบชิลๆไปเนาะ อ๋อ มีข้างเดียว สวัสดีค่ะ คุณนักดาดาว ตุ๊กตาเมียว ชื่อน้องหนูมาลี ขออนุญาตค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ แป๊บนึงนะ ช่องนี้เป็นช่องจริงค่ะ ฐิสาขอยืนยันนะคะ ไม่ใช่มิตรค่ะทุกคน ไหนลองดูซิ ลองดูซิ อ่า น้องมาลี อ่ะ น้องมาลี อันนี้ใช่พี่ฐิสาตัวจริงไหมคะ น้องมาลีคะ ช่วยตอบหน่อยค่ะ น้องมาลีตอบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จริงครับ เข้ามาดูบ่อยๆ <laughs> อยากเลี้ยงไหม จริงๆก็ จริงๆก็อยากเลี้ยงนะคะ แต่ก็ ถ้าเลี้ยงเองต้องแบบต้อง ต้องติดมากเลยอะ แฟนคลับ น้อง ที่ทำไว้หรือเปล่า หมายถึงว่าอะไรคะ มีช่องปลอมเหรอ มีเหรอ มีคนไลฟ์ แบบอย่างนี้ปลอมได้ด้วยเหรอคะ อ๋อ อันนั้นน่าจะเป็นช่องที่แฟนคลับทำแน่ๆเลย ช่องที่แฟนคลับทำคนตามเยอะกว่าเยอะมากค่ะ <laughs> คือฐิสาทำ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คือช่องฐิสาทำเนี่ย คือไม่ค่อยอัพอะไร ใช่ใช่ค่ะ คุณพันธรากร สวัสดีค่ะ คุณสยาม คืออันนั้นก็เป็น ก็เป็นแบบเรื่องหนึ่งเหมือนกันค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ช่องนั้นเป็นที่แฟนคลับทำ อ๋อ คุณโฟ ใช่ อันนั้น คือแบบว่ามันบังเอิญพอดีก็เลยแบบว่าได้คอนเทนต์นั้นพอดี จริงๆอันนี้มี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีแบบลงดราฟไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงเสียง เอ่อเดี๋ยวไว้แบบว่าชอบสีฟ้าค่ะ ไว้เขาเรียกว่าอะไรนะ มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตในนี้เรื่อยๆค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาฝากขอใจให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ คุณธนิต น่าจะต้องรอก่อนค่ะ ขอบคุณคุณพงศธรค่ะ น่าจะต้องรอก่อนค่ะ อืม นั่นน่ะสิ ไม่สามารถแบบ ไม่สามารถอัพทุกวันได้เลยอ่ะ วิเห็น ชอบสีฟ้าชอบทิฟฟานี่ชอบแบบ อืม ไม่รับคำสวัสดีหึอันไหนอะคะ มีเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หรือชวนชิปมาอีกรอบนึง <laughs> มีพี่ ใช่ค่ะ คนหน้าเหมือนค่ะ ฐิสาตัวจริงต้องมาร์กหน้านะคะทุกคน ฐิสาต้องไลฟ์มาร์กหน้านะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ตัวจริงต้องปวดหลังค่ะ วันนี้ยังไม่ปวดค่ะ ฝากขอใจให้ด้วยนะ วันนี้ขอ ห้าร้อยเค ก็ ก็พอละค่ะ <laughs> อืม ไม่เลยค่ะ คุณธนิตบางทีไม่ ไม่ได้คุ้มค่าเดินทางเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเราต้องขับรถเองไปกองเองนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เพลงไทยเหรอคะ นั่นน่ะสิ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้ฟังเพลงไทยเลย อุ๊ย ยากจังเลยอันนั้นน่ะ ยากจังเลยอ่ะ โอ้โห แต่ละเรื่องคุณแอนนา มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลย อยู่ต่อ ได้ค่ะ คุณสันธนัท บ๊ายบายค่ะ ถ้าเราอยู่ด้วยกันได้แสดงว่าเราก็แปลกด้วยกันเนี่ยแหละ จริงไหม เราก็ต้องแปลกกันเหมือนกันทุกคนแหละใช่ไหมใช่ไหม หนึ่งล้านเหรอ เพลงห่วงร้องยังไงอะ พี่ไมค์ อ๋อ อันนั้นมันทางของเขาเลยค่ะ ทางของคุณไมค์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอป้าเนปาล ไปเชิญชิปมาอีกรอบดีกว่า มาเคาะก่อนยังไม่มีค่ะ